วันนี้เราจะมา ตัดอ้อย ด่างลากัวน่าฮาวาย เพื่อที่จะ เอาไปชำ ขยายพันธุ์ ดูกันก่อนสำหรับกอนี้ลองไม่ออก ลาย ลากัวน่าก็จะเป็นเขียวเหลือง อมชมพูนิดนึงนะถ้า เห็นไหมอมชมพูถ้าอ่อน นี่โคน ก็จะอมชมพู ตรงนั้น ตอนนี้มีอีก4กอ พอเริ่มแก่ขึ้นมาก็จะเป็นสีเหลือง ก็จะเป็นเขียวเหลืองแบบนี้นะ เราจะพาไปดูนี่เราจะตัดกอนี้ นี่จะชัดมาก อุ้ยมืด สีเขียวเหลืองจะชัดมากอันนี้ ตัดก่อน กรรไกรอยู่ไหนกรรไกรไหนมา หน่อที่ไม่แข็งแรงเราก็จะดึงออกเลยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะแห้งที่โคนเนี่ยแล้วก็ให้โอกาสหน่อใหม่เขาได้เกิด เดี๋ยวเราจะตัดนี่นะ ตัดไม่ขาดซะงั้น หน่อจะหักนะเนี่ย โอเค ขาดแล้วหนึ่งลำนี่ เห็นไหม อันนี้เราตัดแค่2ลำ เพื่อไป ขยายไปชำ ตัดสูงเลยแล้วกัน เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่เป็นอ้อย ลากัวน่า ฮาวาย ด่างเขียวเหลืองแล้วก็จะอมชมพูเวลาลำอ่อนเห็นไหม แต่เป็นด่างที่ชัดมาก แต่ถ้าลำนี้เริ่มแก่แล้วเราต้องตัดไปเพื่อที่จะไปขยาย นี่ เราไปตัดท่อน ชำมัน โอ้แตกแล้วเนาะตา ล้มเลย โอเค เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปชำเหมือนที่เป็นขั้นตอนการชำที่เราเคยลงให้เพื่อนได้ดูบ่อยๆนั่นแหละ อันนี้แค่พามาดูลักษณะกอมัน นี่ สำหรับอ้อย ด่างลากัวน่าฮาวายนะ